รูปแบบกติกาใหม่ให้คะแนนแบบใหม่ ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยว ท่านผอ.โด่งท่านจะอธิบายให้ฟัง เวลาแข่งขันเราจะได้ทำถูกนะครับ แล้วก็ทางเทรนเนอร์หัวหน้าค่ายก็จะได้ดูถูกว่านักมวยเราต่อยตามที่กติกาใหม่ออกมาไหมแล้วก็ พวกเราก็จะได้ปฏิบัติตามนะครับเชิญ
ครบไหมพี่กีฬา
ก็น่าจะครบแล้วครับ น่าจะครบทั้งนักมวยทั้ง เทรนเนอร์ครับ
นักมวยก็ 12 คน
เข้ามาเข้ามาใกล้ลูกเข้ามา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 
นักมวย12 คน
ครบไหม ครบไหมคุณนัท
นักมวยมาลูกนักมวยมายังนักมวยมาฟังด้วย
ครับ
ตามนักมวยหน่อยนักมวยใครยังไม่มาตามมาดูหน่อย ไอ้ยงมรกตมายัง มันบอกให้มันมาถึงทุ่มหนึ่ง เอามาฟังลูกเทรนเนอร์มาฟัง
เทรนเนอร์มาฟังเทรนเนอร์มาฟัง
มา มาฟังเทรนเนอร์มาฟังก่อนมาฟังก่อนมาฟังกติกาจะได้ไม่เล่าถูก
มาฟังครับเดี๋ยวจะได้ไปเล่าให้เด็ก อธิบายให้เด็ก ต่อยถูกตรง
ใช่ต้องฟัง เริ่มได้ไหมเพราะถือว่านักมวยครับนักมวยครับก้าวมาด้านหน้าเลยครับนักมวย
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับท่านผอครับ
มาครับมาครับเข้ามาฟังครับเข้ามาฟังครับ
ด้านหน้าเลยครับ โอเคนะครับ
มาฟังกติกาใหม่
อ้าวในนามของ
ครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทย อาจารย์โด่งได้รับมอบหมายอาจารย์โด่งพร้อมทีมงานกรรมการเนี่ยเราเรียกมาแต่ละเวที เป็นนโยบายของรัฐมนตรีที่ท่านต้องการให้เห็นมวยไทยเนี่ยต่อยกันสนุก โดยที่ไม่อิงเรื่องการพนันเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีเรื่องการประกาศคะแนนคะแนนเราจะเก็บทุกยกเหมือนชิงแชมป์ ยกที่1ต่อยเสร็จเก็บคะแนนเอามาให้ตรงประธานผู้ชี้ขาดรวบรวมคะแนน ยกที่2ต่อยเสร็จเก็บคะแนนยกที่3ต่อยเสร็จเก็บคะแนน เราได้คิดวิธีการ ที่จะ เริ่มทำแล้วทดสอบงานนี้เป็นงานแรก จะอย่างไรก็ตามเราได้ตกลงกันไว้แล้วในส่วนของกรรมการกับผู้ใหญ่ที่ให้นโยบายนี้มาว่า เมื่อหมด3ยกมวยขึ้นยกที่4คะแนนจะประกาศขึ้นที่จอ กับทางบ้านทีวี สมมติไอ้สมิงเดชต่อยไก่เจ้าเพชรอนุวัฒน์ ต่อยหมด3ยก แพ้ชนะกันคนละ คะแนนก็ได้ ไอ้เจ้าสมิงเดช29ไอ้เจ้านี่ได้28นะ ไอ้นี่28คะแนนมันจะขึ้น ทำให้พี่เลี้ยงกับนักมวยจะต้องรับรู้ว่า นักมวยมุมแดง3ยกเนี่ยมันจะไปโชว์ตอนขึ้นยกที่4นะครับมันจะโชว์ว่าใครเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ที่เราทำเช่นนี้ เราเพื่อต้องการให้คะแนนไม่เป็นความลับอีกต่อไป เรานโยบายผู้ใหญ่ ให้มาว่า ถ้าใครดูมวยทั่วโลกจะต้องดูมวยเหมือนกันหมด การพนัน เราไม่ห้ามคนเล่นเล่นไปเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าไอ้เจ้าสมิงเดชนำอยู่3ยก1คะแนนไอ้เพชรอนุวัฒน์เป็นผู้ตาม ที่เลี้ยงมุมน้ำเงินก็จะต้องทำอย่างไร ต้องบอกเพชรอนุวัฒน์ยกนี้เองต้องเข้าไป ทำให้มากที่สุดให้เองต้องเป็นผู้ชนะถูกไหมนะถูกไหมถ้าเพชรอนุวัฒน์มุมน้ำเงินที่3ยกแพ้เขา1คะแนนไม่ทำตามจิ๋วมาแพ้อีกคะแนนหนึ่ง ก็โอกาสที่จะชนะเนี่ยหมดไปละถูกไหมนอกจากมาได้นับยก5ถึงมาคะแนนมันถึงจะมาเสมอกัน สิ่งที่เราทำเนี่ย คะแนนเราตกลงกันไว้ว่า3ยกประกาศ คะแนนจะไปขึ้นตอนยกที่4เพื่อโชว์ให้รู้ว่ายกที่4เนี่ยนักมวยผู้นำกับผู้ตามจะต้องเป็นอย่างไรถ้าอาจารย์โด่งเป็น เจ้าสมิงเดชแม้จะนำไปแล้ว1แต้มอาจารย์โด่งก็จะไม่ประคองอาจารย์โด่งจะสู้อีกเพราะเพื่อที่อาจารย์โด่งจะเป็นผู้ชนะในยกที่4ถ้าอาจารย์โด่งชนะในยกที่4อีกจิ๋วอาจารย์โด่งก็เหมือนชนะค่อนตัวละถูกต้องไหม วัตถุประสงค์เราทำตรงนี้เราเพื่อต้องการให้คะแนนนักมวยต่อยกันสนุกคนเล่นเล่นอย่างไรตรงอาจารย์โด่งคุยกันแล้ว เราไม่ซีเรียสเล่นเล่นไปแต่เราจะตัดสินตามภาพการต่อสู้ แต่คะแนนยก4กับยก5ต้องขออนุญาต เราจะยังไม่ประกาศคะแนน มวยยก4ต่อยเสร็จเก็บคะแนนมาให้มารวมยก5ต่อยเสร็จเก็บมาให้รวม แล้วก็จะมีการประกาศคะแนน นะ เราจะประกาศคะแนนเมื่อต่อย3ยกเสร็จให้รู้ว่าใครเป็นผู้นำผู้ตามผู้ตามพอยกที่4ออกมาก็ต้องพยายามที่จะทำให้มันมาตีเสมอที่ใช่ไหม ใครเป็นผู้นำก็ไม่ได้หมายความว่าเองจะต้องมาประคองและไม่ต่อย เพราะถ้าเองทำเป็นผู้ชนะอีกในยกที่4เท่ากับเราชนะไปค่อนตัวละ มีโอกาสจะเป็นผู้ชนะ วัตถุประสงค์ที่ทำวันนี้เราพยายามจะ ให้มวยต่อยสนุกเป็นนโยบายของผู้ใหญ่ เรามาทำเนี่ยทำเฉพาะ ในเกมของ อีเวนต์หรือการแข่งขันที่ไปขอเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาชาตินะครับมาเราเริ่มทดลอง วันนี้ อีก2 วันถ้าตรงไหนมันดีเราก็ทำต่ออันนี้เป็นการทดลอง ถ้าตรงไหนไม่ดีพวกเราก็จะนำเสนอแล้วก็มาคิดกันใหม่ว่าทำอย่างไรจิ้วที่มวยมันจะต่อยสนุกเพื่อให้คนทั่วโลกดูว่ามวยไทย มันดูและเข้าใจเหมือนกันหมด วันนี้เราต้องยอมรับการพนันทำให้บางทีคนดูมวยไม่เป็นสามารถพยัคฆ์อรุณมาบอกผมดูมวยไม่เป็น อายเลยนะยอดมวยมาพูดคำนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์โด่งขอความร่วมมือเพื่อวงการมวย เพื่อพวกเราอาจารย์โด่งบอกทีมงานแล้วก็คุยกันแล้วเราพยายามจะตัดสินตามภาพต่อสู้นะครับ ใครทำเยอะคะแนนออกใครทำเพราะนั้น ตัดสินตามกฎกติกา6 ข้อเหมือนเดิมนะครับอาวุธที่ออกเข้าเป้านะครับ วันนี้พยายามจะบอกว่า บางอย่างที่คนดูมวยซึ่งเป็นกลุ่มเล่นการพนันเขาเล่นกันบางอย่างเขาเล่นแล้วมันไม่ได้เอาภาพการต่อสู้มาตัดสิน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาแล้วผู้ใหญ่เนี่ยเห็นภาพที่มันเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆท่านเลยสะท้อนมาว่าอยากทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่เลี้ยง หัวหน้าค่าย พร้อมกับลูกหลานนักมวยต้องช่วยกันต่อยกัน นักกรรมการพร้อมที่จะเซฟพวกเราถ้าสู้กันไม่ได้อาจารย์โด่งก็ไม่ให้ยำกันจนหมดสภาพหรอก ชีวิตนักมวยสำคัญที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำหน้าที่กันทั้งหมด อาจารย์โด่งกับทีมงานก็จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดให้เชื่อใจนะครับส่วนพวกเรา ในฐานะที่เป็นนักมวยหยาดเหงื่อแรงกายเป็นอาชีพก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับช่วยกัน วันนี้ถ้าพวกเราภาพมันออกมาประสบความสำเร็จ รัฐบาลไม่ทอดทิ้งเงินค่าตัวที่ได้เรายอมรับวันนี้ เศรษฐกิจมันอย่างนี้เราไปต่อยตามเวทีมาตรฐานค่าตัวมันยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเห็นใจโปรโมเตอร์แต่วันนี้รัฐ มาให้เงินสนับสนุนค่าตัวเรามันอยู่ในระดับปริ่มๆที่เคยได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอความร่วมมือนะครับทำความเข้าใจกันต่อยให้สนุกนะครับมวยเต้นยกห้าคุยกันแล้วว่าพวกเราจะทำกันยังไงนะครับ ใครต่อยสนุกในอีเวนท์ที่การกีฬาสนับสนุนเขาก็เอามาต่อยเรื่อยและค่าตัวมันก็ชัดเจน พี่ยงมีอะไรเสริม
ขออนุญาตก่อนครับ
ครับ
ถ้าสำหรับวันนี้จะไม่มีหมดยก5แล้วจะไม่มีการเก็บเดินเก็บใบให้คะแนนใช่ไหมครับ
อ๋อยกที่5ยังเก็บมาเหมือนเดิมแล้วมารวมเหมือนมวยชิงแชมป์
ใช่ไหม ครับ
แล้ววิธีการถ้ามวยชิงแชมป์สมิงเดชนักมวยจะอยู่ที่มุมแดงมุมน้ำเงินถูกต้องไหมแต่วันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เป็นสากลนะอ้าวไอ้สมิงเดชแดง ไอ้เพชรอนุวัฒน์น้ำเงิน อาจารย์โด่งสรุปเสร็จอาจารย์โด่งจะสรุปใบคะแนนเนี่ยให้โฆษกบนเวทีประกาศ ผลการแข่งขันใครเป็นผู้ชนะและกรรมการก็ชูมือนะครับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ต่อยเสร็จก็ไปกินน้ำกินข้าวหวีผมให้เรียบร้อยแล้วก็มายืนรอบนเวทีรอกรรมการเรียกเพื่อให้โฆษกบนเวทีประกาศใครเป็นผู้ชนะ นะครับ จะเป็นรูปแบบอย่างนี้หมดทุกคู่เราเริ่มทำนะครับ ใครมีอะไรถามไหมก่อนที่อาจารย์ยงศักดิ์จะเสริม
เดี๋ยวผมถามนี่อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า ยก1ยก2ยก3เก็บคะแนนทุกยก เก็บแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะมาโชว์คะแนน ยก3ขึ้นยก4ใช่ไหมฮะ
ใช่โชว์
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ทางบ้านที่ดูทีวีจะรู้เลยว่าใครเป็นผู้ชนะตามภาพต่อสู้นะครับในเวทีเขามีจอมอนิเตอร์ใหญ่ พี่เลี้ยงก็จะดูได้เลยพี่รันว่าใครเป็นผู้ชนะใครเป็นผู้แพ้ ผมเป็นน้ำเงินผมเป็นผู้แพ้ยกสี่ผมยังไปออกอย่างนี้อีกผมก็แพ้ เราเป็นโปรโมเตอร์นัดก็ต้องช่วยกัน
ครับ
มวยถ้าต่อยกันไม่สนุกมันก็เสียชื่อกันหมดแหละ
ใช่ครับ
คนดูมวยมันก็จะน้อยลง เพราะนั้นทุกฝ่ายบุคคล7ประเภทของวงการมวยช่วยกันหมด โปรโมเตอร์พี่เลี้ยงหัวหน้าค่าย ผู้จัดการมวยผู้จัดอะไรช่วยกันนะช่วยกันอยากให้ช่วยกันมีอะไรอีกไหมแบน ไม่มีพี่ยง
ขออาจารย์ยงศักดิ์ครับ
ก็ พอโด่งพูดหมดแล้วเนาะทุกอย่างพูดหมดแล้วแต่ผมขอนิดเดียวต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าโอ้ พวกเราทุกคนเนี่ยได้รับเกียรติกับงานของ งานแห่งชาติครั้งนี้งานกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วอยากให้เราทำหน้าที่ดีที่สุดให้เกียรติกับใครบ้างให้เกียรติตัวเราเองให้เกียรติคนดูนะครับของกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับชาวบ้านที่เขาเสียเวลามาดูเราเนี่ยผมอยากจะให้เขาดูในสิ่งที่ ความเป็นกีฬาจริงๆนะครับแข่งขันด้วยกีฬาจริงๆนะครับ มิตินี้เป็นมิติที่จุดเริ่มต้นที่ดีผมคิดว่าถ้า ท่านหัวหน้าคณะและท่านนักมวยนะให้ความร่วมมือกับกิจกรรมนี้นะครับสิ่งตามมาคือมวยไทยจะกลับมา มวยไทยกลับมาโดยรวดเร็วนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้คือจะสุดท้ายอานิสงส์เนี่ยจะกลับมาที่พวกเราเองนะผมคิดว่ายังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ที่ ทางการกีฬาเนี่ยเอามวยไทยไปต่างประเทศนะก็เป็นพวกเราก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งโอกาสหนึ่งถ้าต่อยสนุกต่อยอะไรต่างเนี่ยก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะไปในต่างประเทศด้วยอะไรด้วยก็ขอยินดีทุกท่านนะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณหัวหน้าคณะด้วยขอบคุณหัวหน้าคณะด้วยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของคณะกรรมการนะครับ ครั้งนี้นะครับศึก มวยไทยวิถีถิ่นไทยนะครับ จะเอากติกาใหม่นะครับ ก็นำโดยอาจารย์บุญโด่งนะครับ แล้วก็อาจารย์ยงศักดิ์ ณ สงขลาและเหล่ากรรมการนะครับในการกติกาใหม่ครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ 3 ทุ่มครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ